เหตุการณ์อย่างนี้เหตุการณ์เท่านั้นที่จะทำให้นาคนั้นได้รู้ว่า ชนทั้งหลายเหล่านี้เขาปลื้มปิติดีใจขนาดไหนที่เห็นนาคบวชเข้าไปในทางพระพุทธศาสนา วันนี้คนที่เป็นพ่อก็ดีใจคนที่เป็นแม่ก็ดีใจ ที่ได้เห็นลูกนั้นได้บวชนาคเอ้ย วันนี้ อยากให้นาคนั้นมีโอกาสกราบพ่อสักครั้งหนึ่ง กราบแม่สักครั้งหนึ่ง นาคอาจจะเคยกราบท่านในวันพ่ออาจจะเคยกราบท่านในวันแม่ แต่วันนี้เราจะบวชเข้าไปในทางพระพุทธศาสนา อยากให้นาคมีโอกาสกราบท่านเสียก่อนก่อนที่ท่านจะกราบเรา ปอนเอ๋ย เรามีโอกาสจะยื่นดอกไม้สักดอกหนึ่ง ตอนที่พ่อแม่ยังรับได้ ดีเสียกว่าเราไปซื้อพวงหลีดร้อยพวงพันพวงแขวนไว้หน้าศพของคนที่เป็นพ่อ แขวนไว้หน้าศพของคนที่เป็นแม่ นาคเอ๋ย เรามีโอกาสที่จะบวชทดแทนคุณพ่อคุณแม่ ให้แม่ได้อุ้มผ้าไตร พ่อได้สะพายบาตรถือตาลปัตร กับเราไปบวชเป็นเณรหน้าไฟจูงท่านขึ้นสู่เมรุตอนไหนจะดีกว่ากันเล่า ท่านนาคก็คงจะได้คำตอบอยู่ในจิตใจว่าตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นี่แหละดีกว่า
โอ้ลูกแม่จ้า ถึงเวลาควรบวชให้แม่ รักลูกจริงแท้ ตัวของแม่อยากอุ้มผ้าไตร
มีพ่ออีกคนนะที่สู้ทนเลี้ยงลูกจนใหญ่ แม้นวันลูกบวชให้ พ่อจะไปละซื้อไตรจีวร
บวชให้แม่นะลูกนะ
<laughs> ชื่นใจจริงวันนี้
แม่จะได้บุญ
ไอ้หนูมันจะบวชให้ <laughs> วันพรุ่งนี้พ่อจะไปพิมพ์การ์ดเตรียมไว้บอกญาติ
ขออัญเชิญเทวัน ทุกชั้น ฟ้า จงเสด็จลงมาองค์ไอ สูลจงเงียโสสดับรับซึ่งส่วนบุญ ช่วยคำจุนงานพิธี วันนี้เทินอีกพระภูมิเจ้าที่ทั้งสี่ ทิศจงสถิตอยู่ทั่วลาอย่าห่าง เหิน ทั้งนาคราชเมืองบาดาลอย่านานเกิน อย่าทำเมินจงรับรู้กระทูความโภคะทั้งสามพบไปเทียบเทียมเปรียบปรารบครบถึงสองตัสสะภะคะวะโต ปอนเอ๋ย เรามีโอกาสจะยื่นดอกไม้สักดอกหนึ่ง ตอนที่พ่อแม่ยังรับได้ ดีเสียกว่าเราไปซื้อพวงหลีดร้อยพวงพันพวงแขวนไว้หน้าศพของคนที่เป็นพ่อ แขวนไว้หน้าศพของคนที่เป็นแม่ นาคเอ๋ย เรามีโอกาสที่จะบวชทดแทนคุณพ่อคุณแม่ ให้แม่ได้อุ้มผ้าไตร พ่อได้สะพายบาตรถือตาลปัตร กับเราไปบวชเป็นเณรหน้าไฟจูงท่านขึ้นสู่เมรุตอนไหนจะดีกว่ากันเล่า ท่านนาคก็คงจะได้คำตอบอยู่ในจิตใจว่าตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นี่แหละดีกว่า นาคเอ๋ยแต่แม่อุ้มท้องปอนมาตั้ง9 เดือนด้วยความยากด้วยความลำบาก แม่คนนี้ไม่เคยบ่นว่าหนักสักคำ จะกินอะไรแทนที่จะได้กินตามใจตัวเองแม่ก็ไม่ได้กินตามใจ เพราะอะไรหรอกกลัวว่าจะกระทบกระเทือนต่อลูก กินแต่ของที่มีประโยชน์ อยากให้ลูกเกิดมาได้สมบูรณ์อยากให้ลูกเกิดมานั้นแข็งแรง จะมีใครละที่จะมีน้ำใจเท่ากับแม่คนนี้ ท่านให้ปากมาเราอาจจะเคยเถียงท่าน อาจจะเคยว่าท่านพลาดพลั้งทำไม่ดีต่อท่าน ให้นาคจำความรู้สึกจำความอบอุ่นอย่างนี้เอาไว้ คงจะมีบุคคลแค่สองคนนี้ที่จะให้ความอบอุ่นอย่างนี้แก่เราได้ ถ้าวันหนึ่งท่านไม่อยู่ เราจะหาความอบอุ่นอ้อมกอดอย่างนี้จากคนอื่นนั้นไม่ได้เลย สิ่งใดที่ทำให้คนอื่นดีใจแล้วน้ำตาร่วงน้ำตาหล่น เท่ากับเราบวชเข้าไปอย่างนี้อีกแล้ว อย่างนั้นให้พ่อนาคได้ปลื้มใจแล้วก็มองเห็นความสำคัญของการบวชในคราวครั้งนี้ของเราเอาไว้
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคน ที่มาแสดงความยินดีกับผมที่ได้บวชลูกชายในวันนี้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคน ที่ช่วยผมเลี้ยงแขกให้ผมภูมิใจและก็ดีใจมากที่ช่วยผมได้ขนาดนี้
ขอบคุณแขกทุกคนจ้ะที่ช่วยฉันแบบช่วยทุกอย่างเลย แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนจ้ะ ที่แบบ ฉันก็ภูมิใจนะฉันแต่ว่านี่ฉันได้บวชลูกเนาะฉันก็มีคนเดียวฉันก็ภูมิใจค่ะฉันก็พูดไม่ออกแค่นี้นะคะ
<laughs>
21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน 21 มิถุนาผมร้องลาอีกคนคราวนี้มาสองคนกับทศพลที่ เดี๋ยว พ่อ อะไร ทำไมไปลากนามสกุลเขายาวเหยียดอย่างนั้นพ่อ ก็เชียร์เองนะเนี่ย ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกเชียร์คำอื่นเถอะ ทำไมอ่ะ ลากเขายาวเดี๋ยวบ้านเขากลัว อ๋อเหรออ๋อเหรอ รุ่นนี้ยังมีหมอเลยรุ่นพ่อในบ้านผมก็เออเหลือกันหมดแล้วนะพ่อ เฮ้ยบ้านะสิ
กาสัง
กาสา
วันทามิพันเต
วันทามิภันเต
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ธรรมทเม
ธรรมทเม
พันเต
ภันเต
มยากตัง
มยากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินา
สามินา
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิตพัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
ปุญญังไมหัง
ทาตพัง
ทาตพัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะ
อุกาสะ
การุญญัง
การุญญัง
กัตตวา
กัตตวา
ปัพพชัง
ปัพพชัง
เอตเมพันเต
เอตเมภันเต